กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หากินตามเคยเก่านะครับ มาซิดเบ็ดมื้อนี้ มาลองเหยื่อแต่งลองเบิ่งมันสิหมานบ่ครับพี่น้อง กำลังตอดตอกๆ อยู่ ปลาน้อยคือปลาใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ซิดได้แน่ล่ะพี่น้อง ผมก็สิเปิดกล้องครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มันอยากลำบากหน่อยครับ ถ่ายทำมื้อนี้ เอาทะเลาะลุ้นกันเลยครับว่ามันสิเข้าคือบ่เข้า เอ้า เดี๋ยวขึ้นมาปั่นเหยื่อใหม่ครับพี่น้อง น่าจะร้อนแล้วล่ะครับ หลังนี้ น่าจะร้อนแล้ว ปั่นเหยื่อใหม่ก่อน ร้อนอีหลีครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้ ปลาตะเพียนน้อยพี่น้อง ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ เอาเบ็ดลงไหมครับพี่น้อง อ่ะ รอลุ้นครับ รอลุ้น มันมีแนวเข้าบ่ ขออนุญาตห้อยปลาครับพี่น้อง ห้อยปลาก่อน มันจอดเสียงอย่าว่ากันเด้อพี่น้องครับ มาครับที่สองการเนี่ย ตอนตัวน้อยก็ตัวใหญ่ครับ เลยครับ ที่เป็นปลาหยังเขาเท่านั้นล่ะ มีอาการตอดสองขั้นละ บ่เห็นตอดเลยครับพี่น้องบาดนี้ เป็นตัวน้อยก็ตัวใหญ่บุครับถ้ารอลุ้นกันอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เห็นตอดอยู่สองขั้นมั้งหั่นเข้าพร้อมกันครับ เฮียก็บ่มีหยังหลายดอกเฮียแต่งพี่น้อง มีหัวอาหารกับห้ำขัวครับกับ เหมยไผ่เขียว มีซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวสิสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกครับ ตอนกลับ คันหน่อยเนี่ยคันหน่อยเนี่ยคันพี่น้อง อยู่บ่ครับอยู่บ่ โอ้ยทันบ่เนาะพี่น้องบ้าน อาจจะรุดครับ โอ้ทันอยู่ทันอยู่ ตะเพียนครับ อีกแต้มครับอีกแต้ม ครับเอาสีกระเดียนแสบแซมน้ำพี่น้อง เกี่ยมันปานนี้ ของเก่าครับของเก่า อันนี้บ่ได้เก่าอีก ดูกันไปยาวๆเลยครับ โอ้ คันเบ็ดต้มไปยาวเลยครับพี่น้อง เอ้า โอ้ทันบ่เนาะ ครับ หลอกมัน เขาไปหากันนะ ครับ ดูวะดูวะ ดูวะ ยังวะ โอ้นี่ครับ บ่อยู่ครับ ลองกับเมียแจ้งบ่ คน ตำรวจนั้น ข้าไปกดอยู่บังหันนี่ ฮึ คัดเบ็ดเก็บมันตกน้ำครับ อ่ะสิสรุปยอดพี่น้องเบิ่งครับมัน เนี่ยก็มีอย่างไรครับนี่นะครับ มีหัวอาหาร นี่ครับ กับเหมย กับห้ำขัวพี่น้อง อุปกรณ์ ทำนี่แหละครับเนี่ยกระเบิดพอดีบาทฮะ สรุปยอดพี่น้องเบิ่งกันครับ นี่ครับซุ่มหนึ่งปลานิ่น ลาใหม่ซุ่มหนึ่งก็มีจะหาครับพี่น้อง นี่ ใส่ปลานิ่นแล้วครับ ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่บ่ครับ คน เบิ่งอีก หมองครั้งที่สองพี่น้อง หมูนี้เป็นปลาตะเพียน นี่ครับ อยากก่อนเสียงหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งปืนครับ ปืนก็มี ครับไล่ๆของหมูนี้เด้อ ฮะเลยมักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ จะได้กลับบ้าน เที่ยงพอดีครับ ประกอบอาหาร คลิปนี้มีอะไรครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ กดกระดิ่งนำครับพี่น้อง บ่ได้พลาดครับคลิปต่อไปครับ ผมจะบ่ค่อยได้ลงคลิป ที่ปานใดเด้อครับพี่น้องเพราะว่า หันลง มั่วซั่วมันกับพี่น้องก็เบียร์นายครับคลิป มันก็บ่เป็นตาเบิ่งครับหาลางคลิปผมก็เลยบ่ลงครับ แต่คลิปเป็นตาเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับพี่น้อง มาเทียบมาครับ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อ โลดครับพี่น้องมาเลยครับเฮ็ดหยังด่าเขามาโลดครับ บ่เป็นหยังครับน้อมรับ ที่ขอ กราบขอบพระคุณอย่างดีเลยครับคอมเมนต์เข้ามาครับ ด่าก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าผมก็ โอ้ เฮ็ดได้ 2 ปี สิ 3 ปีครึ่งแล้วพี่น้องครับ ว่าผมบ่ค่อยได้ลงคลิป คันสิลงบ่เป็นตาเบิ่งก็ย้านพี่น้องหน้าเบื่อหน่ายครับพี่น้อง อะ ที่เว้าว่าส่ำนี้แหละครับพี่น้อง บาดนี้เตรียมลาวาจากพี่น้องบาดนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ